ดิฉันคิดว่า Mai Chalawan ยิ่งทำตัวเหมือน นางอ้อยขึ้นไปทุกทีก็คือ ยิ่งเขียนยิ่งพูดยิ่งโป๊ะนะคะออกมาข่มขู่ว่าเดี๋ยวจะต้องถึงสรรพากรแน่นอนมึงจดทะเบียนการค้าอะไรหรือเปล่า ถ้าคุณฟังดีๆตอนเขาหย่าเนี่ยเขาได้เอา statement อะไรทุกอย่างออกมา ให้ไปตรวจสอบกันหมดแล้วแล้วเขาก็ได้พูดหลายครั้งในเรื่องว่าทำไมเขาถึงมีบัญชีหลายบัญชีเพราะสรรพากรแนะนำเอง ว่ามันเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดอะไรอย่างนี้ ทำยังไงจะจ่ายภาษีน้อยลง ถ้ามีบัญชีเดียวแล้วเกิดไอ้ที่เกินห้าล้านจะจ่ายภาษีมากแต่ถ้ามีหลายบัญชีมันก็จะจ่าย ในเรทที่ ถูกกว่าคือจ่ายทุกอันแต่เรทมัน มันจะเป็นเรทที่ต่ำกว่าห้าล้านเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วมันก็จะถูกลงซึ่งเป็นเทคนิคที่ เขาก็ แจ้งให้ทุกๆคนผู้ทำการค้าได้รู้ มันถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ตอนนี้ออกมาขู่ว่ามึงต้องโดนสรรพากรแน่เงินได้ของมึงทุกอันมึงเสียภาษีหรือเปล่าอย่างนู้นอย่างนี้ ถ้าตาม ติดคดีมาตั้งแต่นานก็จะรู้ว่าสาวิตรีพูดเสมอเรื่องภาษีไอ้ไหลเองก็ยังบอกว่ามึงไปจดทะเบียนมึงนั่นมึงนี่ไอ้ไหลก็เคยแสดงออกมาแล้วว่าสาวิตรีจ่ายภาษี มาโดยตลอดแล้วก็มีการจดทะเบียนการค้าอะไรของ มีการประกาศว่าเป็นทะเบียนพาณิชย์อะไรของเขาเนี่ยแหละตามที่เข้ามาขู่เนี่ยนะคะนั่นก็คือตอนนี้ อาศัยว่าตัวเองเป็นอวตารแล้วคนก็คิดว่าเป็นคนเก่งเป็นคนดังเป็นคนที่มีอำนาจหน้าที่ออกมาพูดอะไรคนก็จะเชื่อ แต่เห็นพูดหลายอย่างออกมาขู่หลายอย่างมันก็ไม่เป็นความจริงนะคะ ไอ้อย่างอันเนี้ยเห็นชัดเจนเลยว่าแค่เอาออกมาขู่รู้ก็รู้ว่าสาวิตรีไม่มีปัญหากับสรรพากรแต่ต้องเอามาขู่แต่ในขณะเดียวกันถ้า เป็นยูทูบเบอร์ช่องอื่น ที่โดนล่ะ จะเป็นยังไง จะเป็นอย่างไร